สดีพี่ๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล ช่องที่มีสรรพสัตว์เยอะแยะมากมายนี่ ไทยอุดรไปเก็บไอ้นี่มาให้แล้วป๊าดนี่ เราสิเอาไปขาย นะมันคือมะม่วงเบาของ ของ ของบ้านเราเอง นะมันคือมะม่วงเบานี่ นี่มันคือมะม่วงเบานี่ เรากำลังจะเอามาแต่งแล้วเราก็กำลังจะมัด ไปขายตลาดกันเด้อ ป๊าดมีมดด้วย อันนี้เพิ่งเก็บมาอันเดียวนะ ดูที่เราจะทำได้กี่พวง เราจะทำได้กี่พวง นี่ นี่มะม่วงเบาบ้านเรา มะม่วงเบาป๊าด เราจะออกมา มาจากรังที่ไปเก็บ นี่เราก็จะนี่ ไปเป็นดังไดมะม่วงเบาบ้านเราผลผลิตของปีนี้พี่ๆทุกคน นี่ หลังเตรียมของขึ้นรถเสร็จแล้วนางก็ไปเก็บมะม่วงมา ให้เรามัด โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่า นี่ป๊าดดูพวงนี้ออนซอนแน่พวงเนี้ย โอ้ยน้ำลายแตก มะม่วงเบาเนาะกันอ่าทำ ทำกะปิโหวนะทำกะปิโหว เออ พี่ เป็นลังเลยนี่ เออเก็บอีก เก็บมะม่วงเบาไปขาย เออ เอ๊ะ พวงละยี่สิบยี่สิบเนาะพี่เนาะ พวงละยี่สิบยี่สิบได้อยู่ ได้อยู่สามสี่ร้อยก็ยังดีค่าข้าวแมวเนาะ อ่ะเราจะมัดเป็นพวงกันเด้อ ว้าบ นี่ม่วงเบา นี่ม่วง ม่วงมะม่วง นี่ นี่มะม่วงเบา นี่ ป๊าดนี่มะม่วงเบาบ้านเราจวดจ้าดประหลัดบอกเชือบมาเราจะมามัดกันเด้อ สุด ก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ๆทุกคน นี่ มะม่วงเบา ที่ร้านเราก็จะไปขายพวงละยี่สิบบาทเนาะ เรามัดมาได้ทั้งหมด ยี่สิบพวงนะคะพี่ๆทุกคนเราจะมัดพวงละยี่สิบบาทนี้ ไม่น้อยไม่เยอะเกินไปนี่นี่ นี่พวงละยี่สิบบาทนี่ พอฟังอยู่พอกินอยู่ขายยี่สิบบาท นะมีใบอ่อนมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่ามาจากต้นทั้งหมดยี่สิบพวง เอ่อเดี๋ยวกันนะยี่สิบบาท เอ่อยี่สิบพวงดูมือนี่ โอ้ยังเต็มมือเลยยี่สิบพวง พวงละยี่สิบบาท นะคะพอได้ค่าข้าวเด็กๆห้าพวงก็หนึ่งร้อยนะ ห้าพวงก็หนึ่งร้อย ห้าพวงก็หนึ่งร้อย ได้สี่ร้อยอยู่นะคะพี่สี่ร้อยบาทอยู่เดี๋ยวรวมทั้งลูกหม่อนด้วยนะคะพี่เย่พี่นินดีใจไหมได้มีค่าข้าวแล้วนะวันเนี้ยเออเฮ้อมาช่วยแม่ทำงานนี่ผลผลิตจากที่บ้านเรา เอ้ยมันคือความภาคภูมิใจเด้ ไปขายยี่สิบบาทยี่สิบบาทเด้พี่ๆทุกคนเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้มากๆนะคะพี่ๆทุกคนไปไปเดี๋ยวไปต่อด้วยลูกหม่อนต่อนะครับผลผลิตบ้านเรา ฟินฟินเป็นไงเออดีใจอะแม่ดีใจอะมีค่าข้าวแล้วใช่ไหมใช่ไหมแม่หาค่าข้าวให้หนูนะเนี่ย ใช่ไหม แม่หาค่าข้าวหนูอดไม่เป็นไรลูกหนูอย่าอดนะใช่ไหมเออลูกหนูเยอะลูกหนูอย่าอดนะลูกนะโอเคนะแม่แม่หาค่าข้าวให้แม่ปลูกต้นไม้ให้โอเคนะ หนูกินไม่ได้หรอกเนี่ยมันคือบักม่วงบายบายขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่ๆทุกคน